ไม่กินซั่นแต่อีนี่มันสิเอาขึ้นอยู่รถมันบ่คืออีนั่นอีนั่นมันแพงรถมัน
ปลาแดกโตติคือได้ซื้อเป็นปี
ซื้อไว้ถ้ากินกับกินละสี่ร้อยจังซี้นะยาย
ปีละสี่ร้อยพอซื้ออยู่เดะ
ในตลาดเนี่ยเจ้าบ้านโคกหนองแวงเนี่ยยายพอซื้อ
เจ้าไหนค่ะ เป็นของยายแอนมาค่ะ
ทองมาแม่ทองมา
เออ เออนั่นล่ะ
ฮะ
ของยายทองมา
เฒ่าอั่น
อันมันมีสองเจ้าเจ้าล็อกอยู่กลางอะเนาะ
แม่นเจ้าหลอกพี่
เออรอกลาง
เพราะว่า
บัดนี้เราไปซื้อโลละหกสิบเด้ยายปลาแดกเดี๋ยวนี้ปลาแดกน้ำกินน่ะ
เป็นปิด ก็เป็นตาซื้ออยู่
เออ
ข้อยสิซื้อนี่ประจำกินได้เบิดปีบ่ซั้นเงินสี่ร้อยนั่นน่ะ
อืม นั่นแหล้ว
ปลาแดกอัน
ไผก็สิซื้ออ้อเจาะแอ๊แจะ
บัดนี้บัดนี้มันมีตอนปลาขาวสอยพร้อมเด้ยายบัดเนี้ย
อันนั้นเป็นบอกเป็นปลาแดกแดงจึงเขามาขาย
อืม
เออปลาแดกแกง
อันนั้นเนาะบองก็ได้เนาะ
เออเลยถามมันว่าราคาเก่าบ่ล่ะราคาเก่าอยู่แม่มันว่าจั่งซี้แหม
อืม
ก็สิเอาไปไว้ถ้ากินสี่
สี่ร้อยตี
สี่ร้อย
ร้อยบัดนี้เขา
ราคาเก่าอยู่น่ะสี่ร้อย
เออราคาเก่าสี่ร้อย
ไปซื้ออันเดียวไปซื้อ
พอซื้ออยู่
เดี๋ยวนี้โลละหกสิบเดี๋ยวเนี้ย
ไปซื้อเป็นถังอยู่พุ่นฮอดแปดร้อยเนี่ยค่ะ
เออแปดร้อยแปดร้อยหกร้อยพู้นน่ะเดี๋ยวเนี้
อืม
แปดร้อยหกร้อยซื้อสอง
ย เออ
อันนี้
ถังแปดพันหก
อันนี้มันคือว่าข้อยมันเป็นคนมักซื้อในครัวเรือนข้อยรู้จักเนาะข้อยเลยถามมันว่าล่ะปลาแดกราคาเก่าบ่ราคาเก่าอยู่แม่สิเอาอยู่ดอกจักปิดก็ว่าจั่งซี้น่ะเลยว่าเดี๋ยวท่าเบิ่งรถก่อนซั้นดอกดีกว่าเราไปซื้อน่ะบัดนี้มันแซ่บเด้อน่ะแซ่บเดะเฮ็ดใส่แกงแซ่บแซ่บยายบ่
จ้า หอม
แต่ว่าของยาย
มันหอม
ของยายแอนอยากแพงกว่าหน่อยปลาแดก
มันหอม
หอม
เจ้าของยายแอนเอยซื้อหมู่ฝากหมู่หมู่
แหมหอมห่วยๆตั่ว
หมู่ฝากแม่น้อยไปบวงขายอะนะ
อืมจ้า
เจ็ดสิบแต่ว่าเจ้านี่ขายห้าสิบ
อืม
หมู่ฝากกันโอ้ยหยาฟาดตาเป็นยางเลยนี่นะเป็นสี่ร้อยที่พ่อซื้ออยู่ซั่น
พอซื้ออยู่สี่ร้อย
พอซื้อตัวราคาเก่าอยู่ว่าจั่งซี้แหม
อืม
บัดนี้เราใช้แล้วตอนปลาแดกเหลือเต็มจั่งซี้นะ
เว้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นมาสิเอารถปิกอัพสิซื้อเอาถังเมียคือกัน
อือซื้อไว้โลดเอาหน่อยเอา
ทาง
อืม
อีหลี
เป็นทางสีหรือว่าเป็นปิด
ปิด
เป็นปีบ
ปิดเลยถุงมัด
อืมปีบละสี่ร้อยพอซื้อพอเราไปซื้อโลละหกสิบบาทเดี๋ยวนี้สิบอกให้ไม่ค้าเฒ่ายายนั่นบ้านนั่นโนนแดงนั่นน่ะโลละหกสิบเดี๋ยวนี้
พอซื้ออยู่เดะเราก็ได้กินดู
ได้กินโดนเพิ่นเดะ
คันคันบ่นั่นก็เอาไปไปแบ่งกันก็ได้
เราเราตักออกใส่กระปุกเราบัดนี้มันเป็นถุงพลาสติกอยู่แล้วเราก็มัดปากแม่นบ่ยายก็งุมไว้ก็กินได้เบิดปีนะ
เออเราก็มัดไว้ ว่ามันดีเนาะ
คือว่าข้อยเบิดปีละปีแล้วข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเพราะข้อยเป็นคนบ่เฮ็ดแนวหมู่นี้อยู่แล้วข้อยมีแต่ซื้ออย่างเดียวยังว่าเนาะ
อืม เออสี่ร้อยมัน
สี่ร้อยนะมันหอมมันจะได้เขาปรุงให้
มันหอม ใส่แกงน้ำยาข้าวปุ้นใส่นั่นใส่นี่มันแซ่บ
เออแกงใส่น้ำยาข้าวปุ้นแซ่บบักคักเขาเขาสิปรุงให้เราพร้อมอีกเรียบร้อย
ก็แซ่บ เห็นแก่หิ้วมาส่งคนหลายอยู่อยู่อยู่อั่นอยู่นี่อยู่อยู่อั่นหน้าบ้านนี่เป็นแต่ว่าหั้นบ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อว่าปิดเท่าใดคันปิดละสี่ร้อยมันก็พอซื้ออยู่
อืม ถามมันว่าหั้นล่ะปลาร้าแบบเก่าที่แม่เคยเอาราคาเก่าบ่ราคาเก่าครับว่าซั้นเอาบ่สิไปเอามาให้แล้วเดี๋ยวท่าเบิ่งรถก่อนก็ว่าจั่งซี้เด้อน่ะ
อืม สี่ร้อยมันก็พอซื้ออยู่ เพราะว่า อั่น คันเราซื้อ ฮ้วย ถังนั้น สมมุติโลหกสิบมันบักหลายพู้นแหล้ว
มันบักหลายพุ่นเดะ
เพราะว่ามัน
ถ้าปลาแดกโลหนึ่งมันบ่ได้หลายเดะ
บ่ บ่ได้หลายเดะ คันบ่นั้นก็ซื้อไปโลหนึ่งก็บ่ได้หลายเดะป่ะ มันซื้อจั่งซี้มันก็คุ้ม เพราะว่าเรากินอยู่แล้ว ใส่แกงใส่หยัง ใส่น้ำยาข้าวปุ้นก็แซ่บ
แม่น
มันหอมตั่ว ปลาแดกนี่มันเป็นหอม
บักหลาเอาเงินมาให้จักหมื่นแหน่ล่ะว่าหั้นเคยได้อยู่ไปนี่ว่าหั้นน่ะมันคือย่างไปนี่